อันนี้มันถือว่า advance แล้วนะที่นี่ คือมีบันไดมีทางเดินลงไป เหมือนกับเราลงไปสำรวจย้อนเวลาจริงๆนะครับ ตั้งแต่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นพันปี
ดูเดินมาข้างหน้าปุ๊บเนี่ยถามว่านึกถึงอะไรนึกถึงพุกามนึกถึงพม่า แต่พอเดินเข้าไปใกล้อ้าว เอาซุ้มฝังเข้าไปในตัวอาคารอันนี้ไม่เหมือนละ
ก็ ฟังดูก็ออกจะเหลือเชื่อนิดๆนะครับ คือไม่นึกว่ามันจะสร้างครอบทับปราสาทขอมได้ ซึ่งสุโขทัยส่วนใหญ่จะใช้ฐานแท่นแต่ที่นี่ใช้ฐานลดหลั่น และปรากฏทั้งบนยอดเขาหลายแห่งเลยนะครับ และบนพื้นราบ สวัสดีครับ เสียงสะท้อนอดีตคลิปนี้พาคุณผู้ชมไปที่หลุมขุดค้นวัดชมชื่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับ เราอยากจะพาไปย้อนอดีต ไปยังสังคมโบราณ เป็นสังคมโบราณก่อนที่มันจะเกิดเป็นรัฐสุโขทัยครับ มาที่หลุมขุดค้นอาคารอนุรักษ์หลุมขุดค้นวัดชมชื่นนะครับ เขาขุดดินลงไปลึกเลย แล้วก็มันอยู่หน้าวัดชมชื่นนี่นะครับนี่คือวัดชมชื่น ปกติการจะกำหนดอายุวัดเก่าๆเนี่ยมันต้องขุดลงไปนะครับแล้วก็เอาค่าอิฐไปกำหนดอายุเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ อันนี้มันถือว่า advance แล้วนะที่นี่ คือมีบันไดมีทางเดินลงไป เหมือนกับเราลงไปสำรวจย้อนเวลาจริงๆนะครับ ตั้งแต่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นพันปี แล้วเราก็มองเห็นชั้นดินแต่ละชั้นนะครับ หม้อที่เห็นนี้คือมันเกิดจากการขุดแล้วเขาก็ preserve เอาไว้ให้เห็น เมื่อก่อนเนี่ยคือเขาต้องขุดลงมาจากข้างบนนะครับ ลงมาจากข้างบนแล้วก็มาเจอหม้อตัวนี้แล้วเขาก็พยายามที่จะ preserve เอาไว้ ไอ้ที่เรายืนเนี่ยเขาเพิ่งสร้างที่หลังนะ คือเขาขุดลงไปต่อเรื่อยๆแล้วตอนหลังเขาก็ทำเป็นเหมือนกับกระเช้า แขวนเอาไว้ให้เราสามารถแบบชมได้สะดวก ส่วนอันนี้เป็นบอร์ดของชั้นที่มันอยู่ข้างล่างลงไปอีกนี่นะครับเป็น ยุคก่อนประวัติศาสตร์ยังมีการฝังศพอยู่เลยตอนนั้นนะครับ แล้วก็ถ้ามองขึ้นมา จะเจอเหมือนกับเป็นสิ่งก่อสร้างอยู่ตรงนี้นะครับ มีการก่ออิฐเป็นห้องแต่ไม่รู้เป็นห้องอะไรนะ อันนี้เขาเชื่อว่ามันน่าจะอยู่ในวัฒนธรรมก่อนสุโขทัย คือตั้งแต่ใน สมัยเขมร ฝั่งนี้ก็ร่วมสมัยกันนะครับเป็นสิ่งก่อสร้างด้วยการเอาอิฐมาก่อ ตรงนี้จะเป็นบอร์ดข้อมูลนะครับ ก็จะกำหนดเอาไว้3สี สมัยรัตนโกสินทร์สุโขทัยอยุธยา แล้วก็อันนี้จะเป็นเขมรสุโขทัย แล้วก็เมื่อครู่ที่เราไปดูเนี่ยที่เห็นเป็นอิฐ ก็จะอยู่ในชั้นนี้นะครับเขมรถึงสุโขทัย ส่วน ชั้นดินเข้มๆ ตรงนี้ จะอยู่ในช่วงสุโขทัยอยุธยานะครับ คือประมาณ 19-21 นั่นเอง อันนี้เป็นบทความจากมติชนออนไลน์เปิดหลักฐานร่องรอยก่อนเป็นเมืองศรีสัตว์เป็นบทความของท่านอเนกศรีหามาตย์เป็นอดีตอธิบดีกรมศิลปากรนะครับ ที่เผยแพร่ไปเมื่อตอนปี 59 ก็เล่าถึงการขุดค้นหลุมที่วัดชมชื่นนะมันจะมีตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ทวา ละโว แล้วก็สุโขทัย อันนี้เป็นชั้นก่อนประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 9 กำหนดอายุจากฐานเก่าประมาณ 1,720 ปีบวกลบ 70 อันนี้เป็นชั้นประมาณทวารวดีนะครับ กำหนดอายุจากฐานได้อายุประมาณ 1,560 ปีบวกลบ 70 แล้วก็เจอภาชนะดินเผาลายเชือกทาบด้วย ถัดมาเป็นชั้นวัฒนธรรมเขมรหรือว่าละโวพุทธศตวรรษที่ 16 17 18 แต่ว่าหลุมเนี้ยฐานที่ได้มามันไม่นิ่งอ่ะ มันมีค่าติดบวกลบอยู่ประมาณ230 ปีแต่ว่ามันได้พวกโบราณวัตถุยกตัวอย่างเช่นเป็นเชิงชายที่มีรูปเทวดาแล้วก็แต่งตัวแบบเขมรแล้วก็เจอเป็นฐานอิฐคล้ายกับเป็นอิฐก่อสร้างปราสาท ก็อาจจะพอเทียบได้กับที่ปราสาทปูจา มันเจอเครื่องถ้วยหริภุญชัยนะครับในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 เป็นจำนวนมาก ท่านอดีตอธิบดีท่านก็เขียนไว้เหมือนกันนะครับเรื่องนี้ว่ามันสอดคล้องกับตำนานเรื่องจามเทวีวงศ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเมืองต่างๆ ถัดมาจะเป็นชั้นวัฒนธรรมของสุโขทัยอยุธยา มีความเจริญอย่างมากในช่วงที่มีการใช้เครื่องถ้วยเฉลียง แต่มาถึงยุคที่เป็นเครื่องถ้วยสังคโลกแล้วก็เขียนดำใต้เคลือบเนี่ยซึ่งมันนิยมในช่วง 20-21 เนี่ยที่นี่มันก็ลดความสำคัญลง อันนี้ก็ถือว่ามันสอดคล้องกับสมมติฐานของนักประวัติศาสตร์นะครับ ที่เขาเชื่อว่ามันอยู่ที่เฉลียงมาก่อนตามจารึกหลักที่2แล้วมันถึงจะย้ายไปที่ศรีสัตว์ ท่าน อดีตอธิบดีท่านเขียนเป็นบทความนะครับ เป็นบทความที่น่าสนใจทีเดียว มันมีประเด็นอยู่2ประเด็นนะครับที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจ อันแรกคือมันสะท้อน ทั้งแนวดิ่งแล้วก็แนวราบ แนวดิ่งเนี่ยคือมันเห็นพัฒนาการมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ทวารวดีลพบุรี แล้วก็สุโขทัย แนวราบเนี่ยคือมันเห็นความสัมพันธ์กับทางอีสานแล้วก็ภาคเหนือ ภาคเหนือก็มีหริภุญชัย หริภุญชัยก็เก่านะครับ ประเด็นที่2ก็คือหลุมขุดค้นเนี่ยมันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างละโว แล้วก็หริภุญชัย เหมือนกับมันยิ่งทำให้ตำนานจามเทวีวงศ์มันมีมูลมากขึ้น คือตำนานนี้มันมีมานานแล้วล่ะ แล้วมันก็ปรากฏอยู่ในชินกาลมลีปกรณ์ใช่ไหมครับ แล้วในตำนานนี้มันสาระสำคัญก็คือเป็นความสัมพันธ์เนาะระหว่างละโวกับหริภุญชัย แต่ว่าก็ต้องขยับอายุมานิดนึง จากพุทธศตวรรษที่ 13 มาเป็นสัก 15 หรือว่า 16 สุโขทัยแล้วก็ศรีสัชนาลัยมันเป็นหัวเมืองเหนือของละโวมาก่อน เพราะฉะนั้นเลยมีปราสาทอิทธิพลเขมรละโวอย่างเงี้ยอยู่พอสมควร ทั้ง ปราสาทปู่จาตาผาแดงศรีสวายพระพายหลวงใช่ไหมครับ ไม่รวมสิ่งก่อสร้างที่เหมือนกับเป็นปราสาทอยู่ในหลุมขุดค้นนี้ด้วยเป็น5 มันทำให้เราเห็นภาพนะครับ ว่าตรงนี้อาจจะเป็นชุมชนชายแดนของละโวที่เอาไว้ติดต่อกับหริภุญชัยในช่วงประมาณสักพุทธศตวรรษที่ 15-16 ก็เป็นไปได้ วัดชมชื่น วัดเจ้าจันทร์ แล้วก็วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ 3 วัดเนี้ยเป็นพื้นที่ขุดค้นสำคัญเลยที่ทำให้ได้ข้อมูลพัฒนาการ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดชมชื่น เป็นหนึ่งใน3วัด ของหลักฐานสำคัญนะครับ วิหารหลังนี้ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา สร้างครอบทับลงไปบนวิหารเดิม ซึ่งสร้างในสมัยสุโขทัย ปัจจุบันเปิดพื้นวิหารก็ยังเห็นรอยสร้างครอบทับ ทางด้านซ้ายของวิหาร มณฑปต่อท้ายวิหารก่อด้วยศิลาแลงทั้งหลังเลย เป็นทรงจั่วเลียนแบบเครื่องไม้ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น ประทับนั่งปางมารวิชัยซึ่งเป็นประธาน มณฑปท้ายวิหาร สร้างงดงามมากเลยนะครับ ภายในมีพระพุทธรูปแต่ว่าเหลือแต่โกลน ส่วนพระกรหักไปแล้วนะครับ แต่ว่าวางพระกรเอาไว้ที่ถือว่าค่อนข้างมีทางหัวเข่าเหมือนกันแหละ แล้วก่อเป็นคูหา ก่อสอบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยอดแหลม ยังมีลวดลายปูนปั้นอยู่ตรงนี้อีกหน่อยนึง แปลกตาเหมือนกัน แปลกตาเลยล่ะ
บัวเสา
นอกจากตัวคิ้ว บนที่มันแปลก แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยังมี ซุ้มจระนำซ้ายขวา เหมือนกับเป็นซุ้มบุคคลประทับยืนนะครับ ขนาบข้างพระพุทธองค์
ความจริงไอ้ลักษณะทางเข้าแล้วมีซุ้มอยู่อย่างนี้อยู่ข้างหน้าอาคารเนี่ย ในพุกาม จะนิยมพม่านิยม วัดพุกามทุกแห่งมีซุ้มอยู่ข้างหน้าแต่มันไม่เคยฝังเข้าไปในตัวอาคาร
แล้วที่ลังกามีไหมพี่
ลังกามีเป็นทวารบาลอยู่ตรงทางเข้า ไม่ได้อยู่ข้างหน้าอาคารไม่ได้อยู่ตั้งอยู่ติดอาคาร คือทวารบาลยืนเป็นทวารบาลเฉยๆเลยเป็นมนุษย์นาค ยืนถือช่อ มะพร้าวดอกมะพร้าว
แล้วพุกามเป็นทวารบาลได้ไหม
แต่พุกามเนี่ยเป็นทวารบาลแต่ว่าเป็นอารมณ์ประมาณ เทวอารักษ์ เหมือนคนพม่าไหว้ผีนัดไหว้เทวาอารักษ์อยู่เพราะฉะนั้นก็จับเทวาอารักษ์ แต่งตัวให้เป็น อินเดีย <laughs> แต่งตัวให้เป็นทวารบาลแล้วก็เอามาทำเหมือนทำเป็นมีศาลอยู่ข้างหน้า มีหลังคา มีเป็นซุ้มนะฮะ อันเนี้ยดูเดินมาข้างหน้าปุ๊บเนี่ยถามว่านึกถึงอะไรนึกถึงพุกามนึกถึงพม่า แต่พอเดินเข้าไปใกล้เอ้า เอาซุ้มฝังเข้าไปในตัวอาคารอันนี้ไม่เหมือนละ
ซุ้มซ้ายขวาที่อยู่หน้ามณฑปมองดูมีกลิ่นอายคล้ายพุกามเนี่ยที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะว่า ในเมืองเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นซุ้มเคล็ดด้วยนะ ที่มันก็เป็น อิทธิพลแบบพุกามเหมือนกัน สุโขทัยศรีสัชนาลัยมันเป็นเมืองสองวัฒนธรรมนะครับคือฝั่งหนึ่งมันได้รับจากละโวก็จริงแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันได้รับหริภุญชัยแล้วก็พม่าพุกามพอสมควร ความเป็นเมืองสองวัฒนธรรมอ่ะ มันเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะหล่อหลอมให้สุโขทัยศรีสัชนาลัยอ่ะค่อยๆมีรูปแบบศิลปกรรมที่เป็นของตัวเอง ไม่รู้มีคนอธิบายเรื่อง ปูนปั้นหน้าบันตรงนี้หรือยังว่ามัน เป็นเรื่องอะไรอยู่ในยุคสมัยไหน
แต่ต้องข้อสังเกตได้ว่า ลักษณะมันคล้ายกับไอ้ ซุ้ม ปราสาทเฟืองที่อยู่เหนือ ไอ้ประตูทางเข้า ของวัดมหาธาตุ เฉลียงอ่ะ มันมีอารมณ์ความเป็นปราสาทใช่ไหมซ้อน
ถ้ามันมีแบบนี้นะครับ 5 หลังสมมุติมันทำเป็นสมมาตรเลยนะ
อืม
มีตรงกลาง1แล้วก็มีข้าง2เนี่ย มันจะกลายเป็นการจำลองตัวจักรวาลเพราะว่าจักรวาลมันจะมีสูงสุดก็คือเขาพระสุเมรุแล้วก็จะมีไหล่เขาลงมาเป็นเขาสัตตบริภัณฑ์อยู่ซ้ายขวา
ผมใส่ให้7เลย
มันตรงนั้นอีกอันใช่ไหม
ตรงนี้งานหนึ่ง
แล้วก็จะพอดีเลย
ข้างละ3ตรงกลางอีก1 7เลยพอดีเลย
เจดีย์ประธาน ส่วนบนพังทลายไปแล้วนะครับ บริเวณองค์ระฆังก็ถูกคนร้ายเนี่ยลักลอบขุดเจาะไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ก็เห็นข้างในเจดีย์เลยตอนนั้น มีลักษณะคล้ายกับห้องภายในของปราสาทแบบขอม ทำให้นักวิชาการบางท่านสันนิษฐานว่าเจดีย์องค์นี้อาจจะสร้างครอบทับปราสาท ก็ ฟังดูก็ออกจะเหลือเชื่อนิดๆนะครับ คือไม่นึกว่ามันจะสร้างครอบทับปราสาทขอมได้ แต่คราวนี้เขาคงเห็นห้องกรุนะครับแล้วเขามองว่าห้องกรุเนี่ย มันทำให้นึกถึงคูหาของปราสาทเขมร มองอย่างนั้น น่าสนใจ ตรงมันเป็นฐานชั้นลดหลั่น ตรงนี้ก็ไม่มีบัวคว่ำบัวหงายเหมือนกัน ทำเป็นพื้นนะครับฐานเขียงเรียบๆทั้งชั้น1ชั้น2ชั้น3มองจากมุมนี้จะเห็นความเป็นเจดีย์ทรงชั้นลดหลั่นชัดเลยนะครับ มันจะมีฐานเขียงเตี้ยๆเหมือนเดินประทักษิณได้ แล้วก็ตามด้วยฐานเขียงอีก3ชั้น รองรับองค์ระฆัง ประดับด้วยลวดบัวเป็นบัวถลานะครับ แล้วก็ใช้การก่อยื่น การทำชั้นลดหลั่น เป็นมรดกท้องถิ่นของศรีสัชนาลัย มันปรากฏชั้นลดหลั่นแบบนี้ทั้งเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินซึ่งเชื่อว่าเกิดในสมัยพญาลิไทนะครับ แล้วก็ใช้กับเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาด้วย ซึ่งสุโขทัยส่วนใหญ่จะใช้ฐานแท่นแต่ที่นี่ใช้ฐานลดหลั่นและปรากฏทั้งบนยอดเขาหลายแห่งเลยนะครับและบนพื้นราบ ความหมายของชั้นลดหลั่นเนี่ยอาจารย์เอเขามองว่ามันเหมือนกับเขาพระสุเมรุเพราะมันมีลักษณะชั้นลดหลั่น คือมีเขาพระสุเมรุอยู่ตรงกลางเขาสัตตบริภัณฑ์อยู่โดยรอบคล้ายๆกัน แล้วก็รากเหง้าของมันเนี่ยจะมองว่าสืบมาจากละโวก็ได้เพราะเขาก็มีคติแบบนี้เหมือนกัน หรือจะมองว่าสืบมาจากหริปุญชัย พุกามพม่าก็ได้เช่นกันเพราะว่าพุกามเขาก็มีเขาพระสุเมรุเหมือนกันนะครับ ในแง่ของศิลปกรรมเนี่ย ของสุโขทัยก็เจออันเก่าเหมือนกันนะครับที่เป็นชั้นลดหลั่นก็คือเจดีย์เหลี่ยมในวัดพระพายหลวงมีพระพุทธรูปล้อม5องค์6องค์7องค์ แต่ว่าอย่างไรก็ดีศรีสัชนาลัยก็ทำต่อเนื่อง แล้วก็มีทั้งบนยอดเขาแล้วก็พื้นราบมีทั้งทรงเจดีย์ระฆังแบบลังกาแล้วก็ทรงเจดีย์ดอกบัวตูม แล้วก็ทำหลายองค์ด้วย เพราะฉะนั้นผมก็เลยถือว่าการทำชั้นลดหลั่นเนี่ยเป็นมรดกท้องถิ่นของศรีสัชนาลัยนะครับ ที่จริงสุโขทัยศรีสัชนาลัยมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เรายังไม่ทราบ โดยเฉพาะในยุคก่อนพระยาลิไทย นักประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยยังไม่ทราบเส้นทางของการเปลี่ยนผ่านงานศิลปกรรมเลยนะครับ ว่ามันมีพัฒนาการมายังไง ก็ต้องอาศัยหลักฐานเพิ่มเติม การยึดหลักการแล้วก็การแลกเปลี่ยนความเห็นของคนรุ่นหลังนะครับ ที่จะช่วยทำให้ภาพสังคมในอดีตมันชัดขึ้น